อยากไปเที่ยวใช้เงินซะหน่อย <laughs> น้องอยากจะให้พี่เจอไหมเนี่ย <laughs> เออ รับรองเก็บเป็นความลับ <laughs> โอ้ปวดสมอง ไปถ่ายปัด ก็แก่แก่รูปถ่าย โอ้ยเนาะถ่ายให้เราสวยๆก็ไม่ได้ เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ที่นี่เขาก็ทำง่ายๆเองไปแป๊บๆๆๆก็เสร็จแล้ว <coughs> ชีวิตแสนเศร้าเนาะน้องยา ชีวิตแสนเศร้า <coughs> ทำยังไง เบื่ออย่างเดียวเบื่อการนั่งเครื่องบิน เรื่องของเรื่องถึงไม่ชอบเดินทางไปประเทศโน่นประเทศนี้ไง การเดินทาง และอีกอย่างนะ คุณสามีเขาก็เป็นคนที่แปลกเดี๋ยวนี้เขาเที่ยวมาเขาเที่ยวตอนเป็นหนุ่มก็เที่ยวไปทั่วเนาะพอแก่แล้วเขาก็ไม่อยากออกเที่ยวไงเขาเที่ยวตอนเป็นหนุ่มๆนี่เขาจะไปแบบ ไปทั่วของเขาอะแหละ เวลาเราอยากจะไปไหน ก็ไม่เหมือนคู่อื่นเขาไม่อยากจะไปอ่ะเขาไปมาแล้วอย่างนี้ไง เวลาเราจะไปนะอู้ยตาลีตาเหลือกกลัวเราจะไปเจอคนอื่น คนอะไรก็ไม่รู้ <coughs> พอเราบอกเราจะเดินทางไปประเทศนู่นประเทศนี้อย่างเงี้ยไปเที่ยวใกล้ๆอย่างเงี้ย ไปประเทศ อังกฤษอย่างเงี้ยไปเยอรมันไป ที่มันอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยเพราะเราเป็นคนไม่ชอบไปไกลๆเนาะเรากลัวไง เออ ไปไหมเราก็ชวนเด้ ก็ไม่อยากจะไปโอ๊ย ไม่รู้จะพูดยังไงกับคนเขาเที่ยวมาหมดแล้วไง เที่ยวสมัยเขาเป็นหนุ่มเนาะ ก็ฟันดะมาหมดแล้ว <laughs> เออ ไม่รู้จะว่าไงเนาะไอเราก็เออนานทีเราก็อยากจะไปนะ เออให้เห็น มีก็คนส่วนใหญ่เขาจะเที่ยวตอนแก่ๆกันนะเนาะไอ้สามีเราก็เที่ยวตอนเป็นหนุ่มก็ฟันดะมาหมดแล้วเขาก็ไม่อยากจะไปแล้วไง <laughs> เออ My God อันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดตลกเลยเขาฟันดะมา ทั่วแล้วไง <coughs> เออ มีบ้านติดน้ำอย่างนี้ก็จะดีเนาะเนี่ย ขายก็ได้ราคาแพงเออหมอกเริ่มหายแล้วเริ่มมองเห็นลางๆแล้ว ขอบคุณ5 ล้านดวงใจนะคะ คงไม่ใช่หยาคนเดียวนะ5 ล้านเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะชีวิต <coughs> ไม่รู้จะว่าไงเนาะ พูดมากเสียงก็เริ่มหายแล้ว <coughs> โดดน้ำดีไหมเนี่ย ไม่ใช่ส่องน้ำแล้วโทรศัพท์ร่วงตุ๊บนะ โทรศัพท์ก็ <coughs> ไปได้โทรศัพท์ฟรีมาอีกเครื่องหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใช้ เครื่องนี้กระจกแตกทำร่วงกระจกแตกซัมซุงตัวเนี้ย ภาพก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่เวลาถ่ายคลิป กระจกมันแตกเนาะ เสียดายยังออกมาใหม่ๆร่วงใส่หินตุบ เรียบร้อย ดีแต่ว่ายังใช้งานได้ <coughs> ก็ว่ากันไปเนาะ ไม่มีอะไรจะคุยหาเรื่องคุยเนาะ นั่งนานละ เดินละ ชีวิตมันแสนเศร้า ทำแต่งานก็ไม่รวยสักทีเนาะ <coughs> เป็นลูกจ้างประจำนี่มันไม่รวยเนาะ ถ้าไปเป็นขายของเนี่ยออนไลน์คงจะรวยเร็วเนาะ เหมือนเขาอะ เขาขายของออนไลน์เนาะเขารวยเร็ว เราน่าจะไปขายของออนไลน์เนาะจะได้รวยเร็วๆเนาะ <coughs> เป็นลูกจ้างประจำมันไม่รวยเด้ ออกมาก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ รายจ่ายมันเยอะ <coughs> หมอกเริ่มหายแล้วคอยชั่วแล้ว เริ่มสายแล้ว โอ้ย ลุกแล้วหน้ามืด นี่คือบรรยากาศหมอกหายเนาะ หนุ่มไปแล้วจะไปถ่ายหนุ่มสักหน่อยแม่กระโดดน้ำอยู่คนเดียว หมอกหายแล้ว เริ่มสวยงามแล้ว ดอกเดียว